สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาแพ็คสมุนไพรเหมือนเดิมนะคะ เป็นสมุนไพรหลายอย่างเลยค่ะ วันนี้ก็จะมี คู่จิ้นนะคะ ผงกล้วยขมิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำสมุนไพรดีท็อกนะคะ แล้วก็จะเป็น บอระเพ็ดดองน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็บุหรี่ดอกปีบนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งสินค้าได้นะคะ สินค้าทำตามออเดอร์เท่านั้นนะคะ นี้ก็จะแพ็คส่งนะคะ เอ่อใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งสินค้านะคะ แอดไลน์ได้นะคะ หรือว่าจะทักแชทก็ได้นะคะ สินค้าทำตามออเดอร์เท่านั้นนะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สั่งสินค้าล่วงหน้านะคะ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ น้ำสมุนไพรก็ต้มตามออเดอร์นะคะ อันนี้ก็จำนวนหนึ่งโลนะคะ ต้มแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นนะคะ ได้นานนะคะ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ อันนี้ก็จะแพ็คตามออเดอร์เลยค่ะ นี่ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ เช่นบุหรี่ดอกปีบนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ ทักมาสั่งได้ค่ะ ในตัวยาไม่มีสารเสพติดใดๆนะคะ เน้นสุขบำรุงสุขภาพบำบัดโรคนะคะ ภูมิแพ้ไซนัสนะคะริดสีดวงจมูกคอผืดไอจามนะคะ หรือว่าใครอยาก จะใช้ในการประกอบฉากถ่ายละครนะคะ หนังไทยหรือว่าหนังต่างประเทศนะคะ สามารถสั่งสินค้าล่วงหน้านะคะ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ